สวัสดีครับ วันนี้ได้แอมมานะ แอมมันเสียงดังแต่ reverb ดังไม่ค่อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่ารางสปริงมัน มันเล็ก มันมีสปริงเส้นเดียว คราวนี้วิธีทดสอบเดี๋ยวผมจะเปิด เปิด reverb ธรรมดากับเปิด reverb สุดนะนะ แล้วก็เคาะตรงรางสปริงเนี่ยเคาะเนี่ย เห็นไหมได้ยินไหมอันนี้คือเปิด reverb สุด เคาะรางสปริงมีเสียงเหมือนกับ reverb นะเหมือนกับจมอยู่ในน้ำ แต่ถ้าปิดปิดเมื่อกี้ปิด reverb สุดละปิด reverb สุดเคาะไม่มีเสียงก็แสดงว่า reverb มันใช้ได้ แต่ว่ามันก็เบาไปตามธรรมชาติของมัน ตอนนี้ผมเปิด reverb สุดแล้วนะ เห็นไหมพอเคาะรางสปริงโป๊ะเสียงมาเลย อันนี้ปิด reverb ก็แสดงว่ามันใช้ได้ปกติ แต่ว่าเสียงมันอาจจะเบาหน่อยนะฮะตัว reverb โอเคครับ สวัสดีครับ